จ้า
โอ้
ดังไหนจังไดก็อาจารย์มางัน
ตามหาตัวดังหลายจนทุบโทรศัพท์เสียบทิ้งหมดแล้ว
โอ้เขาโทรมาคักหลาย
ออกเชียงใหม่ตัวเนี่ย
ว้าจนได้ออกเครื่องใหม่อาจารย์ดังหลายเนาะ
มันสูนแฮง
บอกเลขแม่นหลายเขาก็โทรมาสั่นละอาจารย์
เพิ่งบ่ถือจังไดบุ ไม่บอกยังไง
ค่ะ
เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทั้งหลาย ช่องเจพารวยช่อง
เพิ่นบ่ได้บอกเลข
ช่องนาทีพารวยนาทีเบิกทรัพย์โยมพ่อสวัยพารวยทองใสพารวย ไม่ต้องที่ลูกหามาแล้วล่ะโยมเคยมาร่วมบุญนำกันมันก็มาบอกบุญ เรื่องการสร้างปฏิสังขรณ์วัดวาอารามคันเฮาขาดแต่ทำคือญาติโยมปฏิฆาหกแล้วมันก็เป็นไปบ่ได้พระกับโยมกับวัดบ้านต้องอาศัยบึงบ้าน น้ำพึ่งเดียเสียพึ่งป่าวัดพึ่งบ้านบ้านพึ่งวัดโรงเรียนพึ่งวัดสามอย่างนี่ต้องคู่กันพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ไปกันได้ได้บอกบุญในโยมเห็นในภาพนี่แหละ ให้โอกาสเปิดเชิดเปิดนาได้นะคืออาจารย์นิคม วัดศรีสุมังบ้านโนนจำปาหมู่2อำเภอโนนสวัสดิ์จังหวัด อุดร มันได้ มีการปฏิสังขรณ์วัดศาลาจะขาดแคลนอยู่มันแคบข้างในแคบน้ำแม่ขาวมาจำศีลไม่ให้คุณน่ะ ที่เก็บแมงงอดมันเข่าก็เลยเฮ็ดมุงศาลาออกมาต่อเติมให้มันกว้างขวาง
ครับ
ก็เลยบอกบุญให้ที่เปิดช่องนี้ให้เปิดหน้าตาได้นะไม่มีการเดี๋ยวแจ้งกันดอกเด้อ
ครับผม
บอกการบอกบุญ
คือค่ะ
เยี่ยม
อนุญาตให้ทาย
อนุญาตให้ทำไปเลยเพราะว่าหาไปแจ้งไปแจ้งเพิ่นเพราะว่าเฮาบ่ได้มีการทำมานั่นหยังอันนี้คือการบอกบุญนะ
ค่ะ
คันที่อาศัยแต่ว่าบอกปากเป่าโทรศัพท์นี่มันก็จังไดอยู่ทุกมื้อต้องใส่สื่อประชาสัมพันธ์ทั้งโฆษณาทั้งยุคใหม่แหละทั้งโทรศัพท์ทั้งโซเชียลทั้ง YouTube แหละทั้งหมด นั่นแหละก็เลยบอกตามศรัทธาญาติโยมเพิ่นมีศรัทธาก็บอกบุญมาตามช่องของเพิ่นนั่นนะคือว่าแจ้งมาจากอาจารย์ก็ได้มาที่วัดนี่เลย
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วทั้งนั้น
สวัสดีค่ะแม่อันได้ตัวใดก็ค่ะบ่หัน
แม่แหลมทั้งโสติ
โชคดี
แม่แหลมทั้งสูสองหมดซ้อน
โอ้ได้สองงวดแล้ว
โชคดีแท้เนาะ
ถือตัวใดค่ะ
กิน อักกิน
นี่คือเสียงค่อยๆเว้าแห้งเลยเด้อแม่เด้อ
ค่ะ
คนอยากว่าบ่ได้ยินเสียงอีแม่แม่ว่าซั่นว่า ห้องสรวจแม่
ถือตัวใดก็ค่ะแม่
คือ50จ้ะ
50เลขมาแต่ไสค่ะนี่
เด็กมันจะนำอาจารย์นะ
โอ้อาจารย์คมเฮานี่บ่ค่ะ
จ้ะ
เลขอันเพิ่นให้ตัวใดเนาะ
ไอ้150
เพิ่นอาจารย์ให้150เพิ่นเอามาจากไสครับแม่ครับ
ยักเพิ่นแล้ว
ได้เสยเพิ่นว่า
เพิ่นเขียนให้กันนั่นเลยแหละ
เลขอัน
โอ้เพิ่นเขียนให้ครับ
แม่นบ่
เลขฐานพระเพิ่น
เลขฐานพระค่ะแม่นบ่แม่ โอ้
ดอก
บัดนี้อัน
ฐานพระว่าซั่นเพิ่นแต่ง
เลขฐานพระออกแล้วบัดนี้เฮามาตามต่อเลขหลังคาดิบัดที่นี่เนาะ
หลังคาตัวใด
แม่นบ่แม่ แม่สิตามบ่เลขหลังคาเลขหลังคาได้จักเม็ดจักเม็ด
ตามคือเก่านั่นล่ะ
บ่
เพิ่นได้จักเม็ดอะไรแม่เลขหลังคาเพิ่น
อาจารย์เพิ่นแจกได้จักมัดเม็ดบางหั่น
ได้
2 เมตร 5
2 เมตร 5ความยาว17
17 เมตร 5 เซน
เออพ่อไหวตัวเป็นผู้ไป
เออเว้าดูพอไหว
เว้าดู
17 เมตร 5 เซนความกว้างของหลังคานะ17 เมตร 5 เซน
บัดนี้คืออัน
คือว่าแม่มาซอยปูสางอยู่นี่แม่นบ่ค่ะก็ถือเลขดูถือแล้วก็เอามาซอยปูรอพระ
ก็มาเฮ็ดบุญอยู่นี่เนาะแม่เนาะ
ค่ะก็เลยได้โชคดู
เฮ็ดทานน้ำเพิ่น
ครับ
บ้านนี้
กูงวดนี่ล่ะ
โอ้ถือ
โอ้ได้นำเพิ่นทุกงวดเลยแต่แม่
ปะโตบ่ธรรมดา
เออดู
ได้จักเม็ดก็พ่อไหว
17 เมตร 5 เซน
17 เมตร 5 เซน
อืม
จุดห้า บ้านนี้แม่เลขฝันเลขส่วนตัวแม่นี่มีบ่ค่ะ
บ่ว่าฝันจักเที่ย
โอ้เอาเลขปูเลย
ตั้งแต่ได้มานี่ได้น้ำมันอันหลวงปู่นี่บ่
อาจารย์นี่
โอ้นั่นอาจารย์นี่ติครับ
นำอาจารย์เลย
อาจารย์เพิ่นถือบอกถือทุกงวดเด้อครับเด้ออยู่นี่เพิ่นได้แม่ออกแม่ตนเพิ่นได้เบิดทุกคันทุกคนครับ
ยามเพิ่นได้ยามนั้นเพิ่นก็เขียนบิลทิ่มให้ก็ซื้อ
โอ้
จักมันเพิ่นดอก
อืม
แต่ว่าอันนี้เพิ่นได้น้ำมันฐานพระเนาะแม่เนาะอัน50นี่เนาะค่ะเนาะ
โอ้
ค่ะแม่
ค่ะ
อันได้โชคได้หมานน้ำเขาบ่น้อบ่หั่น
โอ้ ยบ่มีดวงว่างวดนี่แหม่
เป็นจังไดคือว่าจังสั่นค่ะ
บ่มีดวงจ้าได้แล้วก็รู้แล้วก็บ่ได้เนาะ
เอ้าคือว่าบ่ได้ค่ะ
ฮอดมือมันลืม
พลาดเลยแม่นบ่โอ้พลาดเลย
พลาดเลยยังว่า
ตัวใดก็ค่ะย้ำอีกแน่บ่หันนี่พลาดตัวใด
พลาด50เจ้าค่ะ
โอ้พลาด50เลขอีหยังก็แม่
เลขกันฐานพระนี่ล่ะเพิ่นก็บอกมาแต่พุ่นล่ะแต่เพิ่นก่อใหม่ๆพุ่นเลขที่ออกอยู่นี่เด้อ
พระองค์นี่บ่ค่ะ
จ้า
โอ้องค์ที่กำลังรออยู่นี่เนาะเพิ่นย้ำแล้วย้ำอีกอย่าพลาดเด้อว่าติ
อย่าพลาดเด้อ
คุณแม่เลยพลาดพลาดจนได้
พลาดจนได้แหม
ว่าหนาพลาดแล้วเนาะแม่
ว่าหนา
แล้วงวดนี้ได้ยังครับแม่
งวดนี้บ่คันได้
บ่เพื่อนยังไม่บอกครับอาจารย์
เพิ่นยัง
เพิ่นบ่ทันย้ำบ่
เพิ่นยังบ่ทันทำผ้าอยู่
ว่าหันย้ำก็บ่เอาว่าติ
เอ้ยเพิ่นจำมาตลอดเนาะ
แต่ว่าหมู่มานำกันก็ถือกค่ะ
มันก็เป็นน้ำผู้มีดวงมีสิ้นเนาะ
ค่ะ
ผู้เดียวนึงแหม มันเป็นจังมันจะเป็นเงือดอยู่เด้
แม่นอยู่ค่ะ
จังไงผู้เดียวบ่ลืมแหม ผู้นี้ลืมหมดจังว่า
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะแม่เด้องวดหน้าเอาไหมค่ะโอ้มีเอาค่ะหนูเอามา
ครับผม
โอ้ยเลยวางสิ
จัดให้เพิ่นเด้ออย่า
กลับก็บ่กลับ
ยาสูบหมาคำผู้คำแจงให้เพิ่นถือครบเด้อถูกเทียนมีใส่มาเอ้าไปเฮ็ดมันเดี๋ยวมันสิไปได้คุณบอกไงเด้ บัดนี้มันมาหั่งเดียวเนี่ยจุ่มปุ่มเลยบัดนี้กกเข้า